ตัวเต็งอันดับหนึ่ง เมาริซิโอ โปเชติโน ไร้สังกัด โปเชติโนเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติอาร์เจนตินาที่เล่นในตำแหน่งกองหลังตัวกลางถือเป็นนักเตะที่มีฝีเท้าดีคนหนึ่งทีเดียวในยุคนั้น หลังจากแขวนสตั๊ดงานคุมทีมแบบเต็มตัวที่เริ่มสร้างชื่อให้เขาหนีไม่พ้นผ่าเจ้านกแก้วที่ทรัพยากรจำกัดหนีตกชั้นได้อย่างปาฏิหาริย์ทั้งที่เพิ่งได้รับใบอนุญาตคุมทีมได้ไม่นาน สถานีต่อไปในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็คือนำทัพนักบุญเซาท์แฮมป์ตันกลายเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ล้มทีมใหญ่ๆได้แบบน่าเหลือเชื่อทั้งที่สภาพทีมตอนนั้นไม่ได้มีอะไรโดดเด่นจนท้ายที่สุดเป็นสเปอร์ที่ตัดสินใจเสี่ยงโชคดึงเอาเทรนเนอร์รายนี้มากุมบังเหียน ที่แทบไม่มีลุ้นอะไร และถือเป็นการจั่วไพ่ถูกใบของแดเนียลเลวีประธานสโมสรแบบสุดๆพอโปเชติโน่พาทีมไปได้ไกลเกินคาดถึงขนาดเข้าชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแบบเหนือความคาดหมาย แม้ว่าท้ายที่สุดจะอกหักในบั้นปลายด้วยการพ่ายให้กับลิเวอร์พูลแบบสู้ไม่ได้ก็ตาม แต่เมื่อต้นปีก่อนแม้ว่าเลวีจะตามใจด้วยการทุ่มงบเสริมทัพแบบสุดตัว แต่ผลงานกลับไม่ได้เป็นไปตามเป้าจนสุดท้ายก็ต้องแยกทางกันในที่สุด แต่หนึ่งในสาเหตุที่โปเชติโน่ยังรับงานคุมทีมไม่ได้เป็นเพราะติดสัญญากับต้นสังกัดเก่าเป็นเวลาหกเดือนเป็นอย่างน้อยว่าห้ามรับงานคุมทีมในลีกสูงสุดแดนอังกฤษเด็ดขาดไม่งั้นจะโดนปรับเป็นเงินกว่าสิบล้านปอนด์เลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้เงื่อนไขนั้นสิ้นอายุเป็นที่เรียบร้อย จึงเห็นเขาตามหน้าสื่ออยู่บ่อยครั้งในช่วงหลังพร้อมกับการให้สัมภาษณ์แบบชัดเจนว่าเขาพร้อมแล้วที่จะรับงานคุมทีมอีกครั้ง ทิศทางของทีม แน่นอนถ้าหากปอเชติโน่มากลุ่มทัพปีศาจแดงจริงๆบอร์ดบริหารต้องเตรียมงบประมาณเสริมทัพก้อนโตไว้ให้ถลุงเพราะต้องยอมรับตามตรงว่า ขุนพลชุดปัจจุบันนั้นอย่างดีไม่พอในหลายๆตำแหน่งแต่ความคาดหวังในเรื่องของการคว้าถ้วยแชมป์ย่อมมากขึ้นเป็นเงาตามตัว ซึ่งในจุดนี้ปอเชติโน่ยังเป็นรองแคนดิเดตอันดับสองอย่างมัสซิมิลิโน อัลเลกรี เนื่องจากเขายังเป็นกุนซือฝีมือดีที่เป็นราชาไร้บัลลังก์ เรื่องฝีมือการคุมทัพทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเก่งเป็นลำดับต้นๆของโลกแต่เรื่องความสำเร็จแบบเป็นชิ้นเป็นอันยังไม่มีมาให้เห็น ดังนั้น บอร์ดบริหารอย่างเอ็ดวูดเวิร์ดคงไม่ยอมปล่อยเงินออกมาถ้าไม่ได้รับการการันตีเรื่องแชมป์แน่นอน ถ้วยแรกอาจจะเป็นบอลถ้วยหรือแชมป์ลีก ไม่มีทางพึงพอใจกับการคว้าโควต้าไปเล่นแค่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเท่านั้น ภาพรวมของทีมคงสามารถดึงดูดซูเปอร์สตาร์มาเสริมทัพได้หลายคนแต่ต้องเจอกับปัญหาเรื่องการจัดทัพให้กลมกล่อมแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ และสุดท้ายคงเกิดภาพเดจาวูเหมือนกับที่โปเชติโน่คุมไก่เดือยทองในปีสุดท้ายที่มีสตาร์ล้นทีมแต่เคมีเข้ากันไม่ได้เลย ท้ายที่สุดคงเป็นแค่ตัวคั่นเวลารอกุนซือที่เหมาะสมแบบเดิมๆ เนื่องจากเทรนเนอร์รายนี้ไม่ใช่ตัวเลือกที่เหมาะสมในการเสกแชมป์แบบสำเร็จรูปได้ และต้องใช้เวลาทำทีมหลายปีกว่าจะเข้าใกล้ความสำเร็จ ยิ่งไปกว่านั้นโอกาสแจ้งเกิดของดาวรุ่งก็คงลดน้อยถอยลงไปมาก นอกจากจะมีฝีเท้าที่โดดเด่นเกินวัยจริงๆ ระบบการเล่น ระบบการเล่นที่โปเชติโน่ชอบใช้มากที่สุดก็คือ สี่ สาม สาม เน้นการโจมตีจากปีกทั้งสองข้าง ที่มีหน้าที่ต้องพาบอลไปป้อนให้กับศูนย์หน้าตัวจบสกอร์ ที่คอยปักหลักตรงกลางเป็นตัวเป้า เล่นเกมรุกเป็นหลัก เกมรับเป็นรอง แดนกลางจะมีเพลย์เมคเกอร์หนึ่งคน คอยกระจายบอลให้หลากหลาย โยกซ้ายโยกขวา หรือไม่ก็แทงทะลุช่อง มีตัวมดงานคอยช่วยประคองทั้งเกมรุกและเกมรับอีกหนึ่งคน และมีตัวรับแบบเต็มตัวที่ไม่ขึ้นไปเติมเกมบุกหนึ่งคน แนวรับทั้งสองข้างต้องครอสบอลได้ดีในจังหวะขึ้นไปเติม เซนเตอร์แบ็กต้องมีคนที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีหนึ่งคน เพื่อเป็นทีเด็ดในจังหวะลูก set play และต้องจับคู่กับสต็อปเปอร์ที่เข้าบอลได้แบบกล้าได้กล้าเสีย โดยนักเตะที่น่าจะเข้าข่ายตามนี้คือ ดาวิด เดเคอา นายประตูทีมชาติสเปน ที่เข้าข่ายประตูที่พอชชอบใช้งาน เพราะมีปฏิกิริยาการเซฟที่รวดเร็วเหมือนกับลูกน้องเก่าอย่างอูโกยอริส แบ็คขวาไม่มีทางเลือกมากนัก ต้องเอาตัวดีที่สุดอย่างอารอนวานบิสก้าเป็นตัวหลัก แบ็คซ้ายคงต้องเป็นอเล็กซ์เตลเลสที่มีจุดเด่นในเรื่องของการโยนบอลที่แม่นยำ กองหลังคู่กลางคงต้องเป็นแฮร์รี่แม็กควายจับคู่กับเอริกบายี่ สต็อปเปอร์ความเร็วจัดที่ถ้าฟิตพอเขาน่าจะกลบจุดอ่อนเรื่องความเชื่องช้าของคู่หูได้เป็นอย่างดี กองกลางตัวรับที่ปักหลักป้องกันอย่างเดียวหนีไม่พ้นเนมันยามาติสที่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ ตำแหน่งกองกลางตัวมดงานเบอร์หนึ่งตอนนี้คงต้องเป็นเฟร็ดที่ได้ทั้งลูกบู๊เป็นของแถม เพลย์เมคเกอร์คงไม่มีตัวไหนดีไปกว่าบูโน่แฟร์นันด์ที่เป็นหัวใจในการออกลูกได้เสียเหมือนกับคริสเตียนอีริกเซน ปีกขวาต้องเสริมทัพแน่ๆ เพราะไม่มีตัวไหนในทีมที่ตรงสเปคเรื่องความเร็วเลย เป้าหมายอันดับหนึ่งคงหนีไม่พ้นเจดอนซานโชของดอร์ทมุนด์ ปีกซ้ายจองสัมปทานโดยมาคัส รัชฟอร์ดที่เหมาะสมกับแผนเขาพอดี สุดท้ายในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า คงมีดีลเหนือความคาดหมาย อย่างการดึงอย่างแฮร์รี่เคน ที่ครบเครื่องเรื่องกองหน้ามาร่วมทีมด้วยเงินมหาศาล เพื่อเติมเต็มในสิ่งที่ทีมขาดหายไปในตอนนี้ คือเพชฌฆาตตัวจบสกอร์แบบแท้ๆ ข้อดี แฟนบอลเรดอาร์มี่คงพึงพอใจอย่างแน่นอนกับการที่ได้เห็นทีมรักกลับมาเป็นบอลบุก entertain อีกครั้ง ประกอบกับดีลยักษ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในอนาคตที่คงอยู่ในระดับเมกะโปรเจกต์ เพราะหากหวังให้โปเชติโน่พาทีมขึ้นไปในระดับที่ลุ้นแย่งแชมป์ถ้วยใดถ้วยหนึ่ง ขุมกำลังจะต้องพร้อมเพรียบ ไม่ใช่ให้ทนใช้ตัวเท่าที่มีอยู่ที่ศักยภาพเป็นรอง แล้วให้รับบทแจ็คผู้ฆ่ายักษ์คงเป็นไปได้ยาก ซึ่งเรื่องนี้ย่อมเป็นปัจจัยในการจูงใจให้กุนซือรายนี้ ยอมจรดปากกามารับเผือกร้อนเป็นข้อแรกๆ อย่างน้อยที่สุดโปเชติโน่คงเป็นตัวเลือกที่ถูกใจเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่หลายๆคนยังปักใจเชื่อว่าชักใยอยู่เบื้องหลังในการวางทิศทางของทีมมากที่สุดแล้ว หากพังครั้งนี้จะได้ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ กับคำว่า ยูไนเต็ดเวย์ ข้อเสีย ดีลนี้เป็นการลงทุนที่สูงทั้งในเรื่องของค่าเหนื่อยและโบนัสกินเปล่า และงบประมาณในการซื้อตัวผู้เล่น ซึ่งต้องยอมรับตามตรงว่ายังมีความเสี่ยงที่สูงอยู่ไม่น้อย เนื่องจากปอเชตติโนเองก็ไม่ได้มีดีกรีระดับเอกอุที่สามารถการันตีเรื่องการเสกแชมป์ให้ได้ในระยะเวลาอันรวดเร็ว แถมเขายังมีข้อบกพร่องในการจัดสรรทรัพยากรตัวผู้เล่น ที่มีสตาร์ล้นมือให้เห็นมาแล้ว สมัยที่คุมท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ยังไม่สามารถหา สิบเอ็ด ตัวจริงที่ดีที่สุด สุดท้ายเลยต้องเลือกเอาสตาร์ดังๆ ยัดลงไปหมดจนทีมเป๋ขาดความสมดุล แล้วก็กระเด็นตกเก้าอี้อย่างที่เราเราทราบกันดี ยิ่งไปกว่านั้นเวลาเจอเกมใหญ่ๆ คงต้องทำใจไว้ล่วงหน้าได้เลย เนื่องจากกุนซือรายนี้มีแผนแบบหน้าเดียวคือ แลกหมัดให้รู้ดำรู้แดง ดังนั้นโอกาสที่จะพังยามวัดฝีมือกับเทรนเนอร์ชั้นนำรายอื่น คงเกิดขึ้นให้เห็นจนชาชิน ทำนายอนาคต ส่วนตัวเองมองว่าปอเชติโนอาจไม่ใช่คำตอบที่ทีมกำลังตามหา เพราะไม่ใช่เทรนเนอร์ที่สามารถบันดาลความสำเร็จได้แบบเร่งด่วน ตามที่บอร์ดบริหาร และที่แฟนบอลต้องการ เห็นได้จากการคุมทัพสองทีมล่าสุดของเทรนเนอร์รายนี้ ต้องใช้ระยะเวลาในการปลุกปั้นทีมพอสมควร แถมทางปอเชติโนเองก็ไม่เคยจับงานที่มีความกดดันสูงมากๆในระดับนี้มาก่อน ขนาดทำทีมไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ในช่วงที่ติดลมบนขึ้นมาเป็น top six ของลีกได้ พอจะก้าวข้ามขึ้นไปเป็นแคนดิเดตในการแย่งแชมป์ลีก กลับตกม้าตายเอาดื้อๆในเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรให้ลงตัว หากสโมสรอย่างปีศาจแดงต้องการกุนซือที่เสกแชมป์แบบเร่งด่วน คงต้องมองหาเป้าหมายอื่นๆ ที่ดูดีมีโปรไฟล์ที่ดีกว่า แต่ถ้าพร้อมที่จะเสี่ยงสร้างทีม และให้เวลาปอเชติโน่มากกว่า สาม ปีขึ้นไป เพื่อโละเอานักเตะ deadwood และหลายรายออกจากทีม และเฟ้นหานักเตะที่เขาต้องการมาปรับจูน จนกว่าจะลงตัวได้ คงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย แต่แฟนบอลจะรอได้หรือไม่ ทุกคนคงรู้คำตอบดีอยู่แล้ว ว่าเขาคงเจอกับพายุคำกลด่า เหมือนกับที่ผู้จัดการทีมคนปัจจุบันประสบอยู่ ยามที่ทีมไม่สามารถเก็บผลการแข่งขันที่ต้องการได้ ต่อให้เป็นการพลาดเพียงแค่ไม่กี่ครั้งก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวเตรียมที่จะปล่อยสี่แข้งส่วนเกินออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้ ซึ่งมีชื่อของฟิลโจน ทิโมธี โฟซูเมนซ่าในลิสต์ด้วย เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของทีม แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานว่า ฟิลโจน โฟซูเมนซ่า เซอร์คิโอโรเมโร และมาคอสโรโฮจะถูกโอเลกุน่าโซชาปล่อยออกจากทีม นอกจากนี้แมนยูก็จะอำลาโอเดียนอิกาโลกองหน้าไนจีเรีย เมื่อสัญญายืมตัวของเขาจากเซี่ยงไฮ้เซินหัวจะสิ้นสุดลงในเดือนมกราคมนี้ การเตรียมผ่องถ่ายนักเตะหลายรายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก็เพื่อแผนการใหม่สำหรับอนาคต โดยที่เจดอนซานโชปีกจากดอร์ทมุนด์ยังคงเป็นเป้าหมายเสริมทัพเหมือนเดิม
อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ คลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ